สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเที่ยงๆพี่น้อง หาก็กินข้าวแล้ว น้องเยี่ยมล่างถ้วยล่างจานซอยอา น้องมอสสิกินส้มน้องมอสนี่ <laughs> กินข้าวแล้วอยากกินส้มเลยเด้อน้องมอสอยากกินซุปบักม่วงเอาเอ้ยว่าซั่น เว้าลายมื้อแล้วเมื่อมื้อได้ก็ลืมพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่เฮาเลยได้ต่อยมา เจ้า สิซุปสู่เพิ่นกินซะมื้อนี้ ตัวร้านลายมื้อแล้ว
เดี๋ยวคนหายเลยเนาะ
สิใส่ซั่วใส่กันหรือว่ากับมะม่วง มาเข้าอันนะ
เออ
แบบซั่วรวมมิตรเลยเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราลอกกาบก่อนพี่น้องเนาะ ลอกกาบซะก่อน เครื่องปรุงครบเครื่องพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหน่อไม้เด้พี่น้องเอ้ยนะ มะม่วงซี่หมากเด้ เอ้อ เราต้อง ยำใส่กัน น้องมอสว่าสูตรเด็ดโอ้ยเขาเจ้าบ่อยากนำไปจักเลย
โง่ยกินนะกินแล้วก็กินอยู่แล้ว
แซ่บนำอยู่แล้วเนาะ
อืม
ยันว่าแม่น้องดำเพิ่นบ่อยากนำ
เหลือ
นะ สูตรเฮาน่ะใส่รสดีพี่น้องเอ้ย ใส่รสดี อืมเธอ
อ่า
หอมพี่น้องรสดีแล้วก่อน สูตรของเฮาเน้นรสดี ไผบ่มักก็อย่าเฮามัก
<laughs>
<laughs> มอสได้มักเนาะข่อยเนาะ
มาก
น่ะพี่น้องเอ้ยมีผู้มักคือเฮาอยู่ เบิ่ง
เจ้าแซ่บข่อยแซ่บ
ข้าวคั่วลงก่อนพี่น้อง พริกป่น
บวงหนึ่ง
บวงหนึ่งคือกันบ่สิบ่เผ็ดโพดบ่
โอ้ข่อย เผ็ด
เผ็ดหลายก็บ่ไหวเด้อคนนะ ข้อยกินเผ็ดบ่เก่ง
แป้งนัว
แล้วก็แป้งนัวพี่น้องแป้งนัว อ๋อแป้งนัวกระบวงหนึ่งแล้วเนาะ
บ่นิ่น
แนวละบวง กะที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกพี่น้อง อืม ปลาแดกปรุง
เฮ้ นี่ก็คือสูตรเด็ดอร่อย
สูตรเด็ดพี่น้องเอ้ย ปาดจองมันครับ มีบ่ครับบ่มีบ่เอา นั่น แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยยำมักม่วงถาดยักษ์
โอ้
เป็นตาจวดจ้ะพี่น้อง
<laughs> น้องน้องมอสหัวขวัญพี่น้อง
มันมันน่ะคือ เครื่องปรุงคือเขากันเอา
จากเอาจองมายังวะ
เป็นตาจวดใช่ปะ
แบบมันบ่มีน้ำมันบ่แซ่บ
จองมาจองมา เห็นบ่จอง
นี่มีจองครับ
มีปะมีกับบ่วงแหละ ชิมดูครับ ถาดยากด้วยเนี่ย เบิ่งงัดลงมาก่อนพี่น้องจักบาท อ่าคือตอนไงวะ
อะไรเร็วสู พากันน้ำลายแตกแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อือหือ จางในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาปะ มัด จ้ะ อือ โอ้ใส่ไอ้มดเอาถ้วยมา
เราใส่ลูก
อืมซีใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยตรงไหนนี่เติมปลาแดกลงไป
เอาใส่ลูกเขาว่าเอา
ว้า อืม สุดยอดพี่น้องมุดจอมากินน้ำกันเด้อสุขุนสุคน ไป มากินอยู่กลางทุ่งพี่น้อง ยำให้ยำหน้าก็ต้องกินอยู่แคมตะกร้าโลด มันจังแซ่บเพิ่นว่า แม่นบ่ไอ้มอด ฝีมืออาวเป็นจังได ฮะ มันซึกยังไง
สวยหลับพี่มั้งพี่เขาให้พ่อ
อะไรครับกระตุกน้ำมันเอาสินจะบ่นี่ มีน้ำมันอยู่นี่ ละมากินอยู่ตูบน้อยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
มาเด้อไอ้แคทเบิ่งคอยกินส้ม มาเบิ่งคอยกินส้ม
บอนบรรยากาศดีๆลมว้อยว้อยมือนี่ก็มีสิ มีแสงแดดเนี่ยจักหน่อยเนาะ เบิ่งเอาตุกน้ำมันไว้ก่อน
มา บ่รอซ่า อ๋อที่เขาการบนโลก
โอ้อยากโหอยากเข่าการโลดสั่น เนี่ยพี่น้อง เอาลงมือไอ้มด บ่ต้องว่าไรใจห่าง มาพี่น้องมา บรรยากาศข้าง ตะกร้า กินแซ่บๆเหมือนกัน จังได ฮะจับหน่อยเด้อเฮ้ยถวยบินเนี่ย ยันถวยบินยันถวยบิน
แซ่บ
ป้าบวงออกมาลายผลพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา เอาไว้สักก่อนเนาะบวงนี่เนาะ
ไอ้ควรคือไปใส่ปะ
แบ่งไว้ให้เจ้าดิ เจ้าสิห้องกันมากินดิ เอาแบ่งไว้เลยพี่น้องจานจานหนึ่งอยู่ อยู่เทิงนะเอาแบ่งไว้เพิ่นแล้วเนาะ อ่ะอย่างไรไอ้มอส มาข้อเขาก็ใส่น้ำกันได้พี่น้องเนี่ย คักดูไว้มอส
คัก
คักดูวะ มันบ่ไป งัดมันจะบาดดู มันบ่ได้อื่นนี่มันหย่ำจะฆ่าในมะข้อไปแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
อืม
หย่ำกึกกึกเพื่อสิได้บวชในมะข้อได้เขาเบิ่ง โอ้คักพี่น้องคัก อืมหย่ำในมะข้อ ยำได้บักก็เยอะกวกเลย โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ร้อยมากินอยู่ตะกร้าเมื่อเนี่ย น้องมอสอยาก เลยจัดให้ร้านจักมื้อ เพิ่นอยากลายมือแล้ว เอาก็บอกม่วงมากว่าซั่น ครับป่ะ สิหมดอยู่บ่เนี่ย เบิดบ่เบิดก็มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยสองคนสองละล้าน
ถึงกันในบจงให้เลือดออก
แซ่บปานนี้นะ เบิ่งเฮากินให้ถูกวิธีต้องเฮ็ดแบบนี้
น่าแตกเลย
<laughs> เนี่ย มะม่วงก็กินต่างหาก มะข้อก็ต้องกินต่างหาก นี่ เสี่ยวเข้าพร้อมกันไม่ได้พี่น้องเอ้ยตัวนี้ระบบอื่นเลย เจ้าก็เลือกเอาก่อน ถ้าเจ้าอยากอื่นเลยเจ้าก็เอาแต่ข้อ ถ้าเจ้าอยากยำเจ้าก็ต้องเอามะม่วง ฮะฮะไก่น้อย ไก่น้อยก็ยังอยากนํพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย คักปะ
ค่ะ
เธอเธอ อ่าอยากเพชรเนี่ยบ่ ขอบอกแล้วอ่อน ไม่ใช่เต็มบ่วงที่จะว่านะวาย เอากินน้ำบ่ได้ดูแล้ว แต่นี่ก็ยังเพชรพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
คืออยากหวานเนาะ
บ้าบริษัทน้ำตาลจะบวงนี่เนี่ยบริษัทจังเม็ดเลย
ม่วงม่วง
โอ้ มะม่วงเพิ่มพี่น้องเอ้ย สู้มะม่วงเพิ่มสู้น้องมอสกิน อืม ครับกินต้องอาบ โอ้ยอย่าเผ็ดเนาะ
ว้าย
ไปพี่น้อง <laughs> โอ้ขออภัยเลยพี่น้องเด้อ ลมแห้งอะไร โอ้ โอ้ในบอกว่าสิเอาทั้งเก่าเลยพี่น้อง เนี่ย
เขาแบบ เขาบอกให้แบ่งเรามาพูดเนาะ
ฮะ น้อยบ่ บ้า เจ้ามักระบบอื่นเจ้าก็ต้องเอาแต่บักข้อ ขัดอยู่บ่
อืม
ม่วงเฮิมเนาะ โอ้เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย ลมแห้งขนาดเนาะพายุเฮอริเคนเข้า อันนี้เขาก็จุดปีนกล้อง น้ำมอดจับบ่ทันเอาโก้ยพี่น้องเอ้ยอันเนี้ยกล้องเขาแตกแน่นอน พากันหัวเจ็บยองเจ็บใจ อยากเพชรเขายังว่าแล้ว เบิดอยู่บ่เนี่ย
เปิด
ผักขนาดไปแล้วไง เบิ้ง เลือกเอาระบบสดก่อนจักบาท สองสี่หกลูก หกในเลยเนี่ย สดน้ำกัน ผักขนาด กลืนเบิดเลยได้พี่น้องกลืนเบิดเลย คันสิพ่นกับ นั่นอิ่ม
เนาะก็เอาแป๊บนึงนี่น้ำแห้ง เผ็ด
อืม ร้านนี้นะมันก็ต้องในย่อขึ้นพี่น้องเอ้ย
เอาคือแล้วกิ่งเหวี่ยงลงมา
อ่ะกินต่อ เป็ดแห้งมาเซ็นย่อขึ้นกดเอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่ตีเนี่ยเป็นแต่หัวใช่ปะ อิ่มได้เดี๋ยวคือบิดรวยรวยปะนู่
ไปอิ่มแล้ว
โอ้ยลมกันเองพี่น้อง บิดรวยรวยปะงูไข่เลย
แล้วเดี๋ยวก็ เจ้าไข่เราน้อยแท้เออไอ้ก็ว่าไอ้ก็อิ่มจะอิ่มแล้ว
เดี๋ยวจำน้ำง่ายกินอีก เบอร์เบิร์ดจำพี่น้องเอ้ย ลาอะไรเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขสุขคนสุขของสบอนที่ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี